สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ ก็อยู่กันในการเปิดกล่องนะครับ CSGO นะครับ Kingdom นะฮะวันนี้จะมาเปิด กล่องกันนะครับ ว่าเอามีดนั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยวคลิป gameplay จะมาทีหลังนะครับ ส่วนคลิป gameplay ที่ผมอัดไว้นะครับ มันจะเป็น ก่อนที่ผมจะมาเปิดกล่องนะครับ ผมจะมี2กล่องนะครับ ที่จะเปิดคือกล่องนี้ กล่องนี้นะครับ โอเค ถ้าพวกคุณอยากได้ ทางด้านเงินฟรีไปเปิดนะครับ นี่คลิกรางวัลนะครับ แล้วใส่โค้ดM อะไรวะ ผมลืมแป๊บหนึ่ง อันไหนนะ นะครับ ใส่โค้ดนี้เข้าไปนะครับ MNTM นะครับ โอเค นะครับ ใส่โค้ดเราก็จะได้ไปนะครับ มาวันนี้ผมมีอยู่5ดอลนะครับ ผมเติมเข้าไป5ดอลนะครับ ก็จะมาเปิดดูนะครับ เริ่มจากกล่องนี้ก่อนนะครับ เปิดสัก5กล่องก่อนนะครับ มาคุณชัยชนะ ไปแล้ว ได้อะไร ได้อะไร ได้อะไรเอ่ย เฮ้ย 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 โอ้ยยังไม่เฉียดไป เท่าไหร่วะ โอเค 0.3 ไม่เป็นไร หมุนไปอีก ได้แล้ววะ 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 ขอมีด มีด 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 เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห แม่งเอ้ย แค่ฉีดนิดเดียว แล้วต้องรีนิวด้วย มาอีก แป๊บเบาเสียงก่อนฮะ รู้สึกว่าเสียงจะดังไปหรือเปล่า เปิดอย่างเงี้ยเลยครับ สดๆ เฮ้ย กล่องไหนวะเนี่ย โอ้ เรียบร้อย เจ๊ง มากล่องที่4ไปแล้ว ไปแล้ว ไปแล้ว กูขอละ กูว่าละ ขอดีๆหน่อย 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 เท่าไหร่วะ ฟิวเทส 25 โอเค 25 นะครับ แล้วถ้าเราได้เมื่อกี้วะ แฟกนิวเหรอ ขอดูก่อนนะครับ โอ้ 0.3 กล่องสุดท้าย มา ไป ไปเร็ว เอ้ย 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 อาร์ค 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 โอ้โห 0.2 นะครับ ฟิวเฮด โอ้ 3เหรียญ เอ้ย 3ดอล ไม่ใช่3เหรียญ โอเค เราไปย้ายไป เอ้ย ช่างแม่ง เราย้ายไปที่กล่องนี้กันนิดนึงดีกว่า นะครับ First Night อะไรอะ คา คืออะไร ก็ของจะมีประมาณนี้นะครับ มา เปิด เปิดสัก5กล่องนะครับ โอ้โหกูไม่เห็นมีดเลยสัตว์เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห โอ้โห เหี้ยคาราบิดสัตว์เฉียด เท่าไหร่วะคาราบิดเล่มนี้โอ้โห automatic เหรอ500เลยตอนนะครับ เปิดไป โอ้มีดไอ้เหี้ยเอ้ยเลยฟาร์มาสจบแล้ว โอ้โหเจ๊ง ไม้กล้องจัดไป เร็ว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 เอ้ย ไม่เห็นมีดเลยเฮ้ยเฮ้ยไม่เอาฟาร์มาสโอ้โห มาไปอีก เอ้ยเลยไปได้อันนี้แหละแจม โอเค กล่องสุดท้าย ไป ไป เร็ว เร็ว Desert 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 จ้าโอ้มาทำไมวะเนี่ย โอ้เจ๊งเลย รวม 0.9 คุ้มสัตว์นะครับ ย้ายกล่องก่อน กล่องนี้นะครับ 0.96 นะครับ มา ลองเปิดสักกล่องนึงครับจะได้อะไรจะได้อะไรจะได้อะไร กูไม่เอากล่องนะเว้ยไม่เอากล่องกล่องไม่เอากล่องไอ้เหี้ยมีดโอ้โห ขายเปิดอีกนะครับ มาเปิดอีกไป ดู ขอมีด ให้กูเถอะมีดไม่เอากล้องไม่เอากล้องโอ้ยแจม มาเปิดอีก ไม่เอากล้องกูไม่เอากล้อง กูขอปืนก็ได้ไม่เอามีด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่ได้มีดก็ไม่เป็นไร โอ้โหมีดได้ยากมาก มา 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 กูไม่เอากล้องกูไม่เอากล้องกูไม่เอากล้องไอ้เหี้ยกล้องโอ้ย เฮ้ย จบแล้ว ขายทิ้งเลยนะครับกล่องผมไม่เอา มาเปิดสักรอบแล้วกัน มา ขอปืนไม่เอากล้องไม่เอากล้องไม่เอากล้องโอ้โหดูสภาพเฮ้ยเฮ้ย โอ้โหเฉียด ขายเปิดอีกรอบ ได้ปืนผมจะขายแล้วเปิดนะครับได้กล่องผมไม่เปิดอีกแล้ว เฮ้ยไม่เอากล่องนะเว้ยไม่เอากล่องไม่เอากล่องโอ้โห ไม่ได้วะเรียบร้อยครับไปละลาก่อน โอเค ลาก่อนครับกล่องนี้ ย้าย รถขี่ผ่านนะครับ รายการโปรด5 ดอลนี้ เฮ้ยนี่มันกล่องฟรีนี่หว่านะครับถ้าผมลืมบอกไปนะครับถ้าใครสำหรับอยากได้เงินฟรีนะครับมาเปิดนี้ได้นะครับหมุนเพื่อชัยชนะนะครับเนี่ย คุณสามารถมาเปิดได้นะครับเพื่อเอาตังค์ นะครับ เนี่ยประมาณนี้นะครับ เนี่ยก็ประมาณนี้นะครับ ก็สามารถเอาไปเปิดกล่องได้นะครับ ได้ตังค์สะสมไปเรื่อยๆฮะ รายการโปรด ขอเช็คปืนตรงนี้ก่อนนะครับ อันนี้ผมจะมาเปิดไว้ฟาร์มเอานะครับ มาขอสักกล่องหนึ่งดิ มาไม่เอากล่องนะเว้ยกูไม่เอากล่องนะขอปืนนะไม่เอากล่อง อู้จำ ไปเลยนะครับ โอเคนะครับสวย โอเคเดี๋ยวเอาไว้เอาไปใช้นะครับฟาร์มาไม่ใช่ฟาร์มัส พีก็สิบนะครับ ไหนวะ รายการโปรด ผมจะเอากล่องไอ้12ดอลเนี้ยเพราะผมอยากได้คาราบิดนะครับ มา ไปจัดไป ไป เฮ้ย คอยได้คอยได้ไอ้ชิบไม่เอาฟาร์มัสขอปืนเอ้ยเอ้ยเอ้ยอย่าเลยอย่าเลยโอ้โห โอ้เจ็บแสบ สัก3อ่ะ36นะครับ เฮ้ยไม่ใช่หมุนฟรีสิ หมุนเพื่อชัยชนะ ไปไปไปมีดกูขอมีดกูขอมีด มีด เอ้ยเอ้ยมีดมีดโอ้โห โอ้ยเจ็บเจ็บไอ้โคตรเจ็บ หมุน10กล่องนี้เท่าไหร่วะ 1.2 ครับ หมุนเลยมะเอาไปเลยจัดนักจัดเต็มโอ้โหแลก แลก แลก โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้อะไรมั้งเฮ้ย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 อย่าเลยอย่าเลยโอ้โห โอ้โห โอ้โห เจ๊งยับเลยครับ ผมจะเก็บพวกนี้ไว้นะครับ ประมาณขายทิ้งนะครับ โอ้ มา หมุนอีกรอบนึง เฮ้ยเดี๋ยวผมว่าหมุนทีละ5ดีกว่าวะ <laughs> มา 0.6 นะครับหมุน ทีละ5โอ้แม่งเอ้ย ขอมีดมีดมีดเฮ้ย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  Tiger Knife เอ้ยโอ้โห Tiger Tooth โอ้โหเฉียด โอ้โหเจ๊ง ขาย วดิก โอ้ เจ๊งเจ๊ง ขายทิ้ง ได้ประมาณผมขายทิ้งนะครับ มา จัดอีกจัดอีก มา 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 ไม่เหลืออะไรแล้วกูไม่เหลืออะไรแล้ว โอ้โหเรียบร้อยบิน ขาย เปิดประมาณเท่าไหร่วะ4กล่องเหรอ ไม่พอนะครับ เดี๋ยว ขอสัมภาระก่อน ประมาณผมจะขายทิ้งนะครับอันนี้ก็ขายนะครับเหลือไว้ก็บอกหนึ่งนะครับ ไม่ได้ถอนขาย โอเคแล้วกลับมาเปิดนะครับ มี60มา5กล่องสุดท้ายนะครับ มา มา เฮ้ยเฮ้ยโอ้โอ้เฮ้ยเฮ้ยปิดปิดปิดโอ้ย หยุดทำไมวะ หยุดดีตอนนี้ โอ้ จบแล้ว โอ้ ขอมีดเถอะ แม่งเลยอย่างนี้แก กล่องสุดท้ายมั้งเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหรอไอ้สัสเอ้ย โอ้เจ๊งนะครับ เฮ้ยโอ้โหพอขายนี่ไปอีก มากล่องสุดท้าย มา ไม่เหลืออะไรแล้ว จังหวะนี้ เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้ โอ้จบแล้วนะครับ <laughs> จบแล้วนะ โอ้ โอเคนะครับก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับส่วนคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม